อิหยังวะ อิหยังวะ อย่าหาทำ อิหยังวะ
อิหยังวะ
สวัสดีครับพี่น้องบองปูนสุภูสุคนครับมื้อนี้มาพบกับครัวแล้วแต่คิง Channel กับซอยจุครับมื้อนี้ แจ่วขมๆครับ สำหรับมื้อนี้ครัวแล้วแต่คิงพามากินซอยจุพะนะ มาครับพี่น้องมื้อนี้พ้อกับครัวแล้วแต่คิง Channel พะนะคือเก่าครับมื้อนี้เมนู ก้อยครับก้อย ก้อยตอนใหญ่ๆครับมาจากไอ้ ไก่ย่างวิเชียรเนี่ยครับ
ซอยจุครับซอยจุมันก้อยเว้าผิดครับเว้าผิด
ข้างบ้านนะครับเป็น ตัดไม้ชัยพฤกษ์ครับ มา แซ่บๆเหมือนกันครับ คือเก่าครับครัวแล้วแต่คิงคือเก่า นี่ครับแจ่ว ขมๆ ผมลำมือครับ ไอ้ตู้แหล่ครับ มาใกล้ๆก็ได้ตากล้อง
โอ้เฮียหน่อยเฮียยางครับพี่น้อง เก็บตกจักหน้อยเหลือน้อยหนึ่ง จุจุเนี่ยจุ แซ่บ ยังตายออกไปแล้วฮ้อนทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
Blah
อิหยังวะ อิหยังวะ อย่าหาทำ อิหยังวะ
อิหยังวะ